เทพมหานครและจังหวัดต่างๆเดินทางสมทบร่วมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะโดยมีเป้าหมายเพื่อโค่นล้มสิ่งที่ผู้ชุมนุมเรียกว่าระบอบทักษิณขณะเดียวกันแกนนำเรียกร้องให้หน่วยงานด้านความมั่นคงปฏิบัติต่อมวลชนทุกกลุ่มด้วยมาตรฐานเดียวกันค่ะ นี่เป็นภาพที่ทีมหนูน้อยเจ้าเวหาไทย พี บี เอส ใช้เครื่องบินเล็กขึ้นบินสำรวจบรรยากาศการชุมนุมและสภาพการจราจรบริเวณถนนราชดำเนินค่ะพบว่ามีผู้ชุมนุมอยู่เต็มพื้นที่ทั้งโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและถนนราชดำเนินกลางมุ่งหน้าแยกป้อมมหากาฬ โดยมวลชนจากทั้งกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆทยอยเดินทางมาสมทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมมากขึ้นในช่วงบ่าย ขณะเดียวกันแกนนำพยายามจัดระเบียบผู้ชุมนุมและขยายพื้นที่เพื่อรองรับมวลชน นายเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกเวทีชุมนุมคัดค้านกฎหมายนิรโทษกรรมเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่รัฐอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่จะเดินทางมาร่วมชุมนุมค่ะและใช้มาตรฐานเดียวกันกับกลุ่มนปช.ที่นัดชุมนุมเย็นวันนี้เช่นกัน ขณะที่นายสาธิตวงศ์หนองเตยแกนนำการชุมนุมอีกคนขอให้ผู้ชุมนุมรอฟังคำประกาศสำคัญของแกนนำในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ซึ่งคาดว่าจะเป็นการชี้แจงถึงเป้าหมายและทิศทางการเคลื่อนมวลชนค่ะ